บอกเขาจะไปตัดไปตีหา
ไปสองแม่
ถือแต่บังคลามบอก
ไปฟัง ที่บ้าน ฮะ ไป ประธานกองแก้วรับนโยบายมาเลย มันมือเลี้ยงบ้านเขาหนีจาก
ผู้หญิงถืออะไร เอาไปเพิ่นเอาไปเพิ่นบักลามาถือบังไฟลูก
ไปวัดไปแล้ว นี่แล้วถ้ามาถือบังไฟแม่
ขนมเค้กตัดก้อนมันจะก้อนจักหน่อยมันจังบ่ ตอนเฮ็ดใหม่ๆเนี่ยแม่ ไปอีกลูกนึงเดี๋ยวอีกกองพี่
บ้านกับบ้านทำเมือง
หมดแล้ว
อันนี้จ้ะ
นี่สิ
ลูกคนนี้ที่ไปจักนะ ก็เที่ยวหัวแล้ว
เอามาไว้ให้ ไว้อันนี้พยาบาล เนี่ยน่ะ
จ้ะ
กรรมทั้งปวง จงพินาศหายไป ด้วยเถิด ความเชื่อความสุขความเจริญอยู่ดีไม่แห้งตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด เอากาสมบูรณ์ นางโอทนังอุทกังวลังพุทธัสสะปุเชมะ ไปผู้ชายเอาไป
บุญเลย
พุ่นลุกขึ้นดาบนอนขึ้นเบิ่ง ดึงได้บ่ล่ะ
ตบใส่เพลงนี่ก็ได้ใส่เพลงนี่นะ
สืบสานวัฒนธรรม
บุญบ้าน
ผู้ตายวะผู้ตายค่ะ
นี่กล่องเนาะมาตีเนาะมันงวนเนาะ
มัดกันไปครับ ชาวบ้านตูมหมู่4หมู่19ได้กำหนดเอาเป็นบุญเลี้ยงหอเหนือหอใต้ก็คือปูตาหอเหนือ ปูโน่นมันเก่าหอใต้ เป็นการเลี้ยงเป็นประเพณีประจำปี ทั้งนี้เพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดีงามนี้ไว้ ให้ส่งต่อลูกหลานรุ่นต่อไปการเฮ็ดบุญ เรื่องบ้านนี่ เป็นการเป็นความเชื่อมาจากสมัยโบราณ ก่อนสิ เฮ็ดหยังต่อไปมาฮอดบ้านฮอดวัดทั้งโน้นมันเก่าแล้ว ก็ได้มาตบประท้ายตบประท้ายหมายถึงก่อพระทรายหรือก่อเจดีย์ทราย มีความข้อมูลเว้าต่อกันมากกว่า ครั้งหนึ่งพระญาปัสเสนที่โกศลอยู่เมืองสาวัตถี มีความเชื่อว่าการก่อพระทรายนี่ได้บุญหลาย บอกให้ลูกน้องนี่กวาดทรายเขาเป็นกอง เขาเป็นกองพระทราย ก่อพระทรายเขาก่อพระทรายเจดีย์ทรายอย่างประมาณนั้น ซึ่งก่อขึ้นแล้วเฮ็ดแล้วโดยอานิสงส์แห่งการก่อพระทรายนี่ได้บุญหลาย มีปัญญารอบรู้เป็นการสืบสานเป็นการริเริ่มขึ้นใหม่ ได้บุญดีก็ทุกคนก็เลยเฮ็ดต่อกันมาตามเสาสุมือนี้ สำหรับพร้อมกันนี้ในมือเดียวกันนี้ทั้งบรรตูหมู่4หมู่19ก็กำหนดให้มีการจุดบั้งไฟเสียงท้าย บั้งไฟนี่เฮ็ดขึ้นเฮ็ดหยังเฮ็ดเพื่อขอฟ้าขอฝนจากท้าววัสการกุมาร คันเพิ่นได้รับบั้งไฟแล้วเห็นบันไดเฮ็ดบั้งไฟแล้วสิมีฝนตกลงมาท่านตาเห็นตกต้องตามฤดูกาลบ่พอขาดบ่แรง บั้งไฟพญาแถนนี่มันเฮ็ดมาตั้งแต่ปู่แต่ปู่แต่พ่อแต่แม่